สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการทำคลิป วันนี้เรามาในธีม Death Note ค่ะ นี่ วันนี้นะคะก็จะเป็นกระแส Flash Warning ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะใน YouTube และ TikTok ของพี่เฟิร์นนะคะ ได้ทำไปทั้งหมด สาม อี พี แล้วค่ะกับกระแส
Flash Warning
ที่อยากจะทำ อี พี หนึ่งนะคะ ให้ตามไปดู TikTok EP เจ็ดสิบหก ค่ะ เป็นกระแสจุบดารานะคะ แต่ว่าก็เป็นการทำวิดีโอเรืองแสงเหมือนกันค่ะ ส่วน อี พี ที่สองนะคะ ก็จะเป็น อี พี เจ็ดสิบเก้า ค่ะ กระแสวิ่งหนีไททันแบบนี้จ้า แล้ววันนี้นะคะ อี พี ที่ แปดสิบ ก็จะมาในธีมของ Death Note จ้า ซึ่งวันนี้นะคะ พี่จะสอนแบบตัวอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ที่โยนแอปเปิลขึ้นไปแล้วแอปเปิลหยุดนะคะ แล้วก็มี Death Note ขึ้นมาอยู่ข้างๆตัวเราแบบนี้ค่ะ ทุกตัวอย่างเลยนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันค่ะ ในเรื่องของการเอาคลิปวิดีโอนะคะ ไปใส่สีเรืองแสงในแอป Mega Photo แต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดนึงค่ะ ในช่วงที่เราตัดต่อกันในแอป CapCut ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแอปพลิเคชันเราจะใช้มีทั้งหมด สาม แอปค่ะ นั่นก็คือเราจะตัดต่อกันในแอป CapCut นะคะ แล้วก็เอาวิดีโอนะคะ ไปทำเป็นสีเรืองแสงกันในแอป Mega Photo ค่ะ ส่วนรูปภาพ Death Note นะคะ นี่สติกเกอร์ต่างๆพวกนี้นะคะ เราเอามาจากแอป PicsArt ค่ะ วันนี้คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าค่อยๆดูไปค่ะ พี่สอนละเอียดมากๆจ้าใครดูคลิปนี้จบนะคะ เก่งแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ
สำหรับการถ่ายคลิปเราจะโยนสิ่งของค่ะ น้องๆจะโยนอะไรก็ได้นะคะ พี่จะโยนเป็นแอปเปิลค่ะ เพราะว่าแอปเปิลเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งในเรื่อง Death Note นะคะ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วไปตัดต่อกันในแอป CapCut เลยค่ะ เข้ามาในแอป CapCut แล้วกดบวกนะคะ เข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ ก็จะได้คลิปเข้ามาแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้น้องๆเลื่อนคลิปไปหาตอนที่เรากำลังจะโยนแอปเปิลค่ะ เอาตอนที่กำลังจะโยนออกไปนะคะ ตรงนี้จากกำลังจะโยนค่ะ กดเข้าไปที่คลิปแล้วกดที่เครื่องมือแบ่งแยกค่ะ แบ่งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนคลิปไปนะคะ ไปหาตรงที่น้องๆอยากจะให้แอปเปิลหยุดค่ะ หยุดอยู่กลางอากาศแบบนี้จ้ะ พี่จะให้แอปเปิลหยุดตรงนี้นะคะ พี่ก็จะกดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วกดที่เครื่องมือแบ่งแยกอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่จ้า เราก็จะได้ก้อนนี้นะคะ เป็นก้อนช่วงระหว่างที่เราโยนแอปเปิลออกไปแล้วแอปเปิลก็หยุดอยู่กลางอากาศแบบนี้ค่ะ เราสามารถทำให้ช่วงที่เราโยนแอปเปิลขึ้นมาค้างกลางอากาศเนี่ยช้าลงได้นะคะ โดยกดเข้าไปที่เครื่องมือความเร็วค่ะ แล้วลดความเร็วลงนะคะ พี่จะลดเหลือ ศูนย์จุดห้า ค่ะ นี่จ้ะ ช่วงที่เราโยนแอปเปิลนะคะ มันก็จะ slow นิดนึงค่ะ แบบนี้จ้า เมื่อเราทำให้ช่วงที่เราโยนแอปเปิลช้าลงแล้วนะคะ ให้น้องๆเอาเส้นหัวอ่านมาไว้ที่ตรงที่จะให้แอปเปิลหยุดอยู่กลางอากาศค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วกดเข้าไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมด้านบนขวามือค่ะ หน้าจอจะใหญ่ขึ้นแบบนี้ให้เราทำการแคปภาพหน้าจอค่ะ เราจะนำรูปภาพนี้ไปแต่งกันในแอป PicsArt ค่ะ เข้าไปกันที่แอป PicsArt เลยจ้า เมื่อเข้ามาในแอป PicsArt แล้วกดบวกเลยค่ะ เข้าไปเลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอมาเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ ลองดูนะคะ ของพี่จะเป็นรูปนี้ค่ะ เมื่อได้รูปภาพเข้ามาแล้วให้น้องๆกดที่เครื่องมือค่ะ แล้วเลือกตัดรูปนะคะ เราจะทำการตัดขอบออกค่ะ ที่เราไม่เอานะคะ ขอบดำๆตรงนี้ค่ะ ตัดขึ้นไปแล้วก็เอาข้างบนลงมาค่ะ ให้เหลือแต่รูปแบบนี้จ้า เสร็จแล้วกดถูกต้องค่ะ
มา
ขั้นตอนต่อมาเราก็ไปตกแต่งด้วยสติกเกอร์ Death Note กันเลยค่ะ เข้าไปที่สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แล้วน้องๆก็พิมพ์หาสติกเกอร์ที่น้องๆอยากได้ตรงนี้เลยค่ะ ช่องค้นหา เราก็จะพิมพ์คำว่า Death Note นะคะ ภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ ก็จะเจอกับสติกเกอร์ที่เป็น Death Note เยอะแยะมากมายเลยค่ะ น้องๆก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะคะสำหรับสติกเกอร์ที่พี่ใช้ก็จะเป็นนี่ค่ะ คีระหล่อๆคนนี้ค่ะ แล้วก็ขยายสติกเกอร์ให้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มาวางในตำแหน่งที่เราต้องการเลยค่ะ พี่ก็จะมาวางข้างๆพี่นะคะ แบบนี้ตอนนี้น้องๆก็จะเห็นว่าสติกเกอร์ได้บังแอปเปิลพี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใน
เราจะทำให้แอปเปิลออกมาอยู่นอกสติกเกอร์ค่ะ นั่นก็คือให้น้องกดเข้าไปที่เครื่องมือลบตรงนี้นะคะ แล้วใช้ยางลบค่ะ ลบไปบริเวณที่คิดว่าน่าจะมีแอปเปิลอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ลบลบลบไปเลยจ้ะ นี่จ้าเจอแอปเปิลแล้วก็ลบกว้างๆเลยค่ะ ตรงไหนที่ลบเกินนะคะ ให้เราใช้พู่กันอันนี้ค่ะ ไปค่อยๆระบายคืนนะคะ ให้คืนสู่สภาพเดิม ให้สติกเกอร์คืนสู่สภาพเดิมค่ะ แต่อย่าโดนแอปเปิลนะคะ ให้แอปเปิลเหมือนกับอยู่ข้างนอกแบบนี้จ้ะ ไม่ให้บังแอปเปิลนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่จ้า ตอนนี้ก็จะได้แอปเปิลออกมาอยู่ข้างนอกตัวของสติกเกอร์แล้วนะคะ เหมือนกับว่าแอปเปิลลอยอยู่แบบนี้ค่ะ พี่ก็ใช้ยางลบนะคะ ลบเพิ่มในส่วนของขาที่บังเก้าอี้พี่นะคะ ก็ลบลบลบไปค่ะ ตรงไหนที่มันลบเกินนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้พู่กันนะคะ ไประบายคืนค่ะ ให้เนียนๆแบบนี้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวคีระของเรา กดถูกต้องตรงนี้ค่ะ แล้วกดถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนี่จ้ะ ก็จะกลับมาหน้าเมนูหลักแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเอาสติกเกอร์เพิ่มค่ะ พี่จะหา Death Note เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาตัวปีศาจอันนี้ออกมาค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็ขยายปีศาจให้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มาวางบริเวณที่เราต้องการนะคะ ถ้ามันทับตัวเราอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้ยางลบนะคะ เหมือนเดิมกดเข้าไปที่ยางลบค่ะ แล้วเอายางลบนะคะ มาลบในส่วนที่บังหน้าเรา บังตัวเรา บังตัวคีระแบบนี้นะคะ ลบลบลบไปให้หมดเลยค่ะ แล้วตรงไหนที่ลบเกินนะคะ เราก็ค่อยๆใช้พู่กันนะคะ ไประบายคืนค่ะ ให้สติกเกอร์กลับมาคืน แต่ว่าไม่ให้ทับตัวเราแบบนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดถูกต้อง กดถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดบันทึกรูปภาพที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ รูปภาพนี้จะถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเรา กลับไปกันที่แอป CapCut เลยจ้า เมื่อกลับมาที่แอป CapCut แล้วอยู่ที่หน้านี้ เราก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ กลับมาที่หน้าเมนูปกติ ให้น้องๆมาหยุดอยู่ตรงที่ Apple หยุดกลางอากาศแบบนี้นะคะ ที่เราตัดแบ่งไว้แบบนี้ค่ะ แล้วกดที่เครื่องมือ Overlay เข้าไปเอารูปภาพที่เราตัดมาจากแอป PicsArt ค่ะ นี่จ้ะที่มีสติกเกอร์แต่งมาเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ใช้สองนิ้วขยายรูปภาพให้เต็มหน้าจอ ตอนนี้เราก็ได้รูปภาพที่เราโยนแอปเปิลขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ แอปเปิลก็จะเหมือนกับว่าหยุดอยู่กลางอากาศแบบนี้เลยนะคะ น้องๆก็กดเข้าไปที่รูปภาพค่ะ แล้วขยายรูปภาพนี้ที่แถบสีขาวด้านข้างๆนี้ ยาวไปให้จบคลิปเลยค่ะแบบนี้ ส่วนสัญลักษณ์ CapCut ที่ขึ้นตอนจบคลิปเราก็กดเข้าไปที่ CapCut แล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะได้เลยค่ะ นี่จ้ะ ตอนนี้เราก็จะได้คลิปแบบนี้เลยค่ะ โยนขึ้นไปแล้วก็หยุดแอปเปิลกลางอากาศกลายเป็นว่ามีรูปภาพสติกเกอร์อยู่ด้านหลังเราแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆโอเคเท่านี้เลย น้องๆก็เสร็จเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรต่อ เดี๋ยวค่อยเอารูปภาพไปแต่งกันในแอป Mega Photo แต่ถ้าอยากจะทำแบบตัวอย่างพี่นะคะ ที่ตัวพี่กระดุกกระดิกนะคะ แบบนี้ให้ดูต่ออีกนิดนึงค่ะ ให้น้องๆมาที่จุดเริ่มต้นของรูปภาพนะคะ แล้วกดที่เครื่องมือเพชรค่ะ ให้ขึ้นเพชรแบบนี้จ้า แล้วกดเข้าไปที่เครื่องมือมาร์กนะคะ เลือกมาร์กแบบวงกลมค่ะ แล้วกดคำว่ากลับกันนะคะ ในวงกลมนี้จะกลายเป็นคนที่อยู่ในวิดีโอค่ะ ไม่ใช่คนที่อยู่ในรูปภาพแล้วนะคะ ให้เราเอาวงกลมนี้นะคะ มาไว้รอบตัวเราแบบนี้ค่ะ น้องๆสามารถปรับขอบเบลอได้โดยกดที่ลูกศรสองอันชี้ลงอันนี้นะคะ จะสามารถทำให้ขอบเบลอได้ค่ะ พี่ก็จะปรับให้มันเบลอนิดนึงค่ะ แบบนี้ ถ้าเบลอมากมันจะจางหายไปหมดเลยนะคะ รอบข้าง ดังนั้นเอาแค่พอประมาณค่ะ แบบนี้จ้าเสร็จแล้วกดถูกต้องค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนคลิปไปอีกนะคะ พอเราเริ่มขยับตัวมากขึ้น เราก็กดเข้าไปที่มาร์กอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปขยับวงกลมให้ขยับไปตามตัวเราค่ะ แบบนี้ ทำแบบนี้เรื่อยๆไปจนจบคลิปเลยนะคะ นี่จ้ะจบคลิปแล้ว พี่ก็จะขยับวงกลมให้ไปตามตัวพี่นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้คลิปแบบนี้เลยจ้าก็จะเป็นคลิปที่โยนแอปเปิลแบบ slow slow ขึ้นไปแล้วแอปเปิลก็หยุดค้าง แล้วตัวเราก็กระดุกกระดิกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าในขั้นตอนของการตัดต่อนะคะ ให้น้องๆกดบันทึกคลิปนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ กดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ ความละเอียดพี่จะเลือกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเกินไปค่ะเดี๋ยวเมมเต็ม เสร็จแล้วกดส่งออกจ้า แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาคลิปนี้นะคะ ไปทำคลิปเรืองแสงกันในแอป Mega Photo พี่จะขอเสริมให้อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะคะ เป็นเทคนิคส่วนตัวของพี่ค่ะ นั่นก็คือการทำให้ไม่เห็นลายน้ำนะคะ โดยไม่ต้องซูมวิดีโอค่ะ และทำให้แสงสีที่มันวิบวับวิบวับเนี่ยวิบวับเร็วขึ้นนะคะ เพราะปกติแล้วในแอป Mega Photo เนี่ยสีที่มันวิบวับมันจะวิบวับวิบวับช้าๆนะคะ ดังนั้นพี่จะเอาวิดีโอนะคะ มาลดความเร็วก่อนค่ะ เพื่อให้เวลาที่เราเอาวิดีโอกลับมาใส่ใน CapCut นะคะ เราจะมาเพิ่มความเร็วให้มันค่ะ ทำให้วิดีโอมัน speed นะคะ แล้วก็แสงวิบวับมันจะเร็วขึ้นค่ะ เดี๋ยวตามไปดูก่อนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งงงนะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พี่ก็จะกลับมาที่หน้า CapCut ปกติค่ะ แล้วกดบวกค่ะ แล้วกดรูปภาพตรงนี้ค่ะ เลือกสต็อกวิดีโอ เลือกรูปภาพสีดำอันนี้ค่ะ มันมีให้อยู่แล้วนะคะในแอป CapCut กดเข้าไปเลยจ้า แล้วเลือกไปที่เครื่องมือรูปแบบค่ะ เลือกรูปแบบเป็นแบบ เก้าต่อสิบหก นะคะ กดกลับมาแล้วเลือกที่เครื่องมือแก้ไขค่ะ เลือกหมุนให้รูปภาพมันเป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้พื้นหลังสีดำเปล่าๆแบบนี้แล้วนะคะ ให้น้องกดเข้าไปที่เครื่องมือ Overlay ค่ะ เข้าไปเอาคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้ค่ะ ที่เราตัดมาจาก CapCut อันนี้จ้า ที่ตัดมีสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ เราก็ทำการย่อขนาดคลิปวิดีโอนะคะ ให้เล็กลงนิดนึงนะคะ ให้เหลือพื้นที่ไว้ให้สำหรับลายน้ำของ Mega Photo นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการลดความเร็วของคลิปวิดีโอกันค่ะ โดยกดเข้าไปที่คลิปนะคะ แล้วเลือกที่ความเร็ว เลือกปกติค่ะ แล้วลดความเร็วลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้า นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิปมันก็จะช้าลงแบบนี้นะคะ นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่ช้าลงนี้นะคะ ไปใส่สีเรืองแสงกันในแอป Mega Photo ค่ะ แอะแอะอย่าลืมลบลายน้ำโลโก้ CapCut นะคะ กดที่คลิปแล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะค่ะ กดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ เลือกความละเอียดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วกดส่งออกค่ะ ไปกันที่แอป Mega Photo เลยจ้า เข้ามาในแอป Mega Photo แล้วเลือกที่ช่องไหนก็ได้นะคะ พี่จะเลือกอันนี้ค่ะ ตารางตาราง เสร็จแล้วให้น้องๆกดที่ฟันเฟืองตรงนี้นะคะ กดติ๊กถูกที่หัวข้อที่สองค่ะ Image Video from Library ค่ะ แล้วก็เลือกคลิปที่เราตัดมาจากแอป CapCut ค่ะ ที่เราลดความเร็ววิดีโอแล้วนะคะ ที่เห็นขอบดำๆอันนี้จ้า แล้วกดที่ฟิลเตอร์ตรงนี้ค่ะ วันนี้ฟิลเตอร์ที่พี่ใช้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่สี่นะคะ ปัดมาสี่ครั้ง ก็จะเจอกับฟิลเตอร์นี้ค่ะ ที่เป็นสีน้ำเงินวิบวับวิบวับอันนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่จ้ะก็จะเป็นฟิลเตอร์อันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำการบันทึกกันนะคะ เรากดที่ฟันเฟืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เช็คดูนะคะว่าสองข้อสุดท้ายนะคะ มีติ๊กถูกหรือเปล่า ถ้ามีติ๊กถูกให้น้องเอาออกนะคะ เราจะไม่เอาติ๊กถูกค่ะ ให้เป็นแบบนี้จ้า แล้วก็กดที่ปุ่มถ่ายวิดีโอตรงนี้ค่ะ รอให้คลิปวิดีโอของเราใกล้จบนะคะ แล้วกดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเวลาให้เราตรงนี้ค่ะ น้องๆก็รอให้คลิปมันเล่นจนจบนะคะ แล้ววนมาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็เล่นให้จบนะคะ รอให้คลิปจบค่ะ จบแล้ววนมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดทิ้งนะคะ เสร็จแล้วกดหยุดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ คลิปก็จะถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราแบบนี้เลยจ้า กลับไปกันที่แอป CapCut เลยค่ะ เข้ามาใน CapCut แล้วกดบวกค่ะ เพื่อสร้างโปรเจกต์ใหม่ ให้น้องๆเลือกคลิปวิดีโออันแรกเลยนะคะ ที่เราตัดเสร็จครั้งแรกเลยค่ะ ที่ยังไม่ได้ลดความเร็วนะคะ อันนี้จะกดเข้าไป แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราไปใส่สีมาเสร็จแล้วนะคะ จากแอป Mega Photo เมื่อกี้นี้ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้สองคลิปเข้ามาในแอป CapCut แบบนี้ค่ะ คลิปแรกก็จะเป็นคลิปที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ตัดเสร็จแล้วอันแรกเลยนะคะ ที่ไม่ได้ลดความเร็วนะ นี่จ้ะคลิปนี้ ให้น้องๆเลื่อนคลิปมาถึงตรงที่น้องๆจะเอาให้เป็นใส่สีนะคะ พี่ก็จะเป็นตรงที่โยนแอปเปิลขึ้นไปแล้วกลายเป็นสติกเกอร์ค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่จะทำให้มันเป็นสีจากแอป Mega Photo นะคะ ดังนั้นพี่จะกดเข้าไปที่คลิปอันนี้นะคะ แล้วกดที่เครื่องมือแบ่งแยกค่ะ ลบด้านขวามือที่เราจะเอาไปใส่สีลบทิ้งที่ถังขยะเลยค่ะ แล้วมันก็จะมาต่อด้วยแอป Mega Photo ใช่ไหมคะ เป็นวิดีโอใส่สีแบบนี้ เราก็เลื่อนไปถึงตรงที่จุดเดียวกันกับเมื่อกี้นี้ค่ะ ตอนที่พี่โยนแอปเปิลขึ้นไปแล้วกลายเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปที่คลิปค่ะ แล้วกดที่เครื่องมือแบ่งแยก แล้วก็ลบคลิปด้านซ้ายมือที่เราจะให้เป็นสีปกติอันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะโยนแอปเปิลกดลบทิ้งที่ถังขยะเลยค่ะ นี่จ้าคลิปมันก็จะมาต่อกันเป็นตอนที่เราโยนแอปเปิลขึ้นไปเป็นสีปกติ แล้วก็กลายมาเป็นสีวิบวับวิบวับจากแอป Mega Photo แบบนี้ค่ะและนี่จ้าคลิปที่เราย่อขนาดให้มันเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้ลายน้ำของ Mega Photo หายไป ตอนนี้เราก็จะทำแล้วค่ะ ก็คือให้เรากดเข้าไปที่คลิปนะคะ เราใช้สองนิ้วขยายคลิปออกค่ะ ให้คลิปของเราเต็มหน้าจอค่ะ เพียงเท่านี้ลายน้ำ Mega Photo มันก็จะหลุดหายไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย และเราไปลดความเร็วของคลิปมาใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้เวลาที่เอามาใส่ในแอป CapCut อีกครั้งหนึ่งสีมันจะได้กระพริบเร็วขึ้นนะคะ นั่นคือให้เรากดเข้าไปที่คลิปค่ะ เราเลือกที่ความเร็วนะคะ เลือกปกติค่ะ แล้วเลือกความเร็วมาเป็น หนึ่งจุดเก้า ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปที่กระพริบกระพริบกระพริบเร็วนะคะ แต่ว่าตัวเราไม่ได้เร็วตามไปด้วยนะคะ ตัวเราก็ยังคงอยู่ที่ความเร็วเท่าเดิมกับตอนแรกเลยค่ะ เพราะว่าเราเอาลดความเร็วแล้วเราก็มาเพิ่มความเร็วให้กลับมาเท่าเดิมนะคะ ก็จะได้คลิปแบบนี้เลยจ้า แอะแต่ถ้าน้องทำมาถึงขั้นตอนนี้แล้วน้องลองกดเล่นดูแบบนี้น้องจะเห็นนะคะว่าเสียงเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอกันเลยนะคะ มีทั้งแบบมีเสียงไม่มีเสียงนะคะ ดังนั้นให้น้องกดปิดเสียงที่เครื่องหมายตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วกดที่เพิ่มการสร้างเสียงนะคะ เลือกแยกออกแล้วค่ะ ให้น้องเข้าไปเลือกคลิปวิดีโอที่ใช้เสียงจากแผ่นเสียงนี้ค่ะ น้องๆจะไปดาวน์โหลดมาจากใน TikTok ก็ได้นะคะ หรือจะถ่ายเองใหม่ก็ได้นะคะ โดยใช้แผ่นเสียงนี้ค่ะ กดเข้าไปที่คลิป แล้วกดที่นำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้นค่ะ เสียงจากคลิปนั้นก็จะเข้ามาอยู่ในคลิปของเราเลยค่ะ เวลาเรากดเล่นนะคะ มันก็จะ smooth ไปเลยค่ะ แบบนี้ลองเล่นดูค่ะถ้าวิดีโอของเรานะคะ จบไม่พร้อมเสียงน้องๆก็สามารถกดเข้าไปที่คลิปวิดีโอค่ะ แล้วก็ลดความยาวคลิปลงมาได้นะคะ นิดนึงประมาณแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองเล่นดูอีกครั้งนึงค่ะโอเคจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้คลิปที่โยนแอปเปิลขึ้นไปแล้วแอปเปิลหยุดนะคะ แถมตัวเรายังสามารถขยับตัวได้ด้วยนะคะ เวลาที่มีสติกเกอร์มาอยู่ข้างหลังเราแล้วแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่รูปภาพนิ่งๆค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้เลยค่ะ เลือกความละเอียดให้เต็มไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปโพสใน TikTok แล้วนะคะ แล้วเราก็กดส่งออกเลยจ้า สู้ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆมากๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ